All camp นะคะทุกคนตอนนี้ฝนลงหนักมากเลยค่ะ wine camp สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะอยู่กับช่อง Mami sirassaya ค่ะ วันนี้นะคะมามิก็จะไปที่ All Camp จังหวัดอะไรคะ สระบุรีค่ะ ไปดูกันเลย
Let's go.
ก่อนที่จะไปที่กางเต็นท์กันนะคะ มะก็ต้องมาซื้อชาก่อนค่ะ ได้ชามาแล้วค่ะ
แก้วสวยมากเลยค่ะ
นี่ก็มีน้ำเล่น
ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็กำลังมาที่ All Camp จังหวัดสระบุรีค่ะ อันนี้คือทางเข้านะคะ นี่นะคะทุกคนป้าย All Camp
จะเล็กนิดนึง
นี่ทางเข้านี่มีป้ายอีกแล้วค่ะ
เขาจะเล็กๆนิดนึง
ตรงไปนะคะ
เขาบอกว่าชี้ให้ขึ้นฟ้า เออทางเข้าแคบจริงนะถ้าเกิดว่าไม่มีรถสวนก็ค่อนข้างลำบาก จริง แล้วเข้าตรงนี้สุดเลย
นี่ค่ะ
ถึงแล้วจ้า
ถึงแล้วค่ะทุกคน
ถึงแล้วจ้า ออกแคนว้าว
All Camp อุ้ย สวยมาก
รถเยอะอยู่
ใกล้ภูเขาด้วย ว้าว
ต้องติดต่อตรงนี้ก่อนปะ
ใช่
นี่นะคะทุกคนมีร้านนี่มีพัดลมให้เช่า
ไปเข้าไปรถต่อ
เดี๋ยวมามี่ไปติดต่อก่อนนะคะ นี่นะคะทุกคนแล้วเข้ามานะคะ ถึงแล้วค่ะ สวยมาก
เอากระเป๋าใหม่มาให้ด้วย
เข้ามาหน่อยก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มีรถเข็นด้วยนะคะ ทุกคนคะที่นี่มีทรายให้เล่นด้วยค่ะ อยู่ติดกับห้องน้ำนะคะ อันนี้เป็นลานที่ค่อนข้างติดกับห้องน้ำนะคะ ที่นี่มีราวตากผ้าให้ใช้ด้วยนะคะ สามารถหยิบได้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนน้ำ
เหมือนว่ามอจะว่ายน้ำได้
เป็นคลื่นไง
ต่อไปแล้วก็จะกางทาร์ปกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ฝนตกค่ะ และยังกางทาร์ปไม่เสร็จเลยเนี่ย มัวนั่งรอก่อนค่ะ นี่ค่ะทุกคนนั่งรออยู่ในทาร์ป
ตัวเปียกหมดเลยเนี่ยอุตส่าห์จะเล่นน้ำสนุก
ตอนนี้ฝนยังไม่หยุดเลยค่ะทุกคน ตกแรงอยู่นะคะเนี่ย ทุกคนคะ ตอนนี้ฝนตกแล้วเราไปเล่นน้ำไม่ได้นะคะ เราก็เลยต้องมาทำกุ้งเทมปุระทอดก่อนค่ะ
จะถอยยังไงอะเฮ้ยพ่อ
ลงก่อนดิลงก่อนดิ
หอมมาก
ไม่ต้องกลัว
ถ้าวันนี้ไม่ทัน
เสร็จแล้วค่ะกุ้งเทมปุระ แต่สีอาจจะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเหตุการณ์ไม่ปกติค่ะ ฝนยังตกไม่หยุดเลยค่ะทุกคน
เป็นคนค่ะแล้วก็แบบ เขาเป็นคนน่ากินนะ
แต่ รู้สึกว่าเหนื่อย รู้สึกว่าแบบ
อืมอืม
โนโน่ มาก มาก
ร่วงหมดแล้ว ค่ะตัวใหญ่เบ้อเริ่มเลย
อร่อยไหม อร่อยไหม
อ๋อ
อร่อยไหม
อืม
โมจะถามบ้างพี่ไม่ถามมาวางก่อนแล้ว
ต่อไปก็จะเป็นชีสบอลนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคน น่ากินมาก
ทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกับพี่ว่าใครจะมี ไม่มีเหนื่อย
อ่า
ผมไม่มีไม่มีกัน
ไม่มี
โมไม่มี
อ้าวร้อนหัวแล้ว
คราวนี้เสมอกัน
อืม
จะมาว่าของแบบ เย็นมาก เราจะให้พี่มีลาไปไกลๆแล้วเราก็จะดื่มนะคะ การเรียกไปไปไป
ที่ลงได้ยัง ลงยังไง อยู่ในนั้นแหละ
ระวังหน้าทิ่มนะลูก
ทุกคนคะตอนนี้นะคะก็เล่นน้ำเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สนุกไหมคะมาวา น้องวอเล่นเกมอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้เราย้ายเต็นท์มาตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนู้นนะคะมันแฉะค่ะ ก็เลยย้ายมาค่ะ
ตรงนี้ก็แฉะเหมือนกันค่ะ
โอ้ยืดมาก โอ้โห
โอ้ย
ตาถลนแล้วเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
โหอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก
โอ้ยกัดทิชชู่แล้ว
ก็หนูหิวอ่ะ
นี่นะคะทุกคนไก่ทอด อันนี้เป็นยำมาม่านะคะทุกคน
ขอเอาไข่
น่ากินมาก
ได้ค่ะ
มาวานอนเพลินเลยค่ะทุกคน เพราะว่าตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ แบบเย็นแบบกำลังดีเลยค่ะ มาวิไปนอนแล้วนะคะทุกคน
มันไม่เห็นนะพี่มีมาว่าขอเปิดออกก่อน
บ๊ายบายค่ะ เห็นแล้วนี่
อ๋อมันไม่เห็น สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีตอนเช้านะคะ นี่นะคะเราจะมา ดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็จะมีอ่างล้างหน้า3อ่างแล้วก็มีห้องน้ำ2ห้อง ค่ะมีห้องอาบน้ำ1 2มี4ห้อง ห้องน้ำค่ะก็น่าจะมี4ห้องเหมือนกันค่ะ น่าจะเท่ากันแล้วก็มีกระจก1บาน แล้วก็มีไดร์เป่าผมแล้วก็ที่หวีผมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโซนนี้กันเลยค่ะ เราแบบพออาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปแต่งตัวอะไรตรงนี้ประมาณนี้ นะ เขา ทุกคนค่ะก็มีอ่างล้างจานแล้วก็ มีอะไร ก็มี อันนี้เขาเรียกว่าอะไร อะไรเขาเรียก
น้ำยาล้างจาน
ว่าไม่ใช่อันนี้
แอลกอฮอล์
ไม่ใช่อันนี้
อันนั้น คืออะไรอ่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
มันมีไมโครเวฟให้ด้วยค่ะแล้วก็มีเตาให้ด้วยเนาะ
นี่นะคะสำหรับคนที่แบบว่าไม่ได้เอาเตาแก๊สมานะคะก็สามารถมาใช้ได้
สำหรับ อูอะไร
อุ่นอาหาร
อาหารค่ะ
ตอนเช้าก็บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะทุกคน
เอาเรียกไปกี่โมงแล้วอ่ะ
มาว่าจะไปไหนคะ
จะไปดูนะว่าน้ำเป็นยังไงบ้าง เป็นง่ายดี
นี่นะคะทุกคน มีไส้กรอกผักขนมปังหัวหอมชีสแล้วก็ซอสนะคะ เราจะทำฮอทดอกกันค่ะ ระวังนะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
เดี๋ยวรถอีก
นี่ค่ะทุกคนฮอทดอกสวยมาก กินกันเลยค่ะ
อร่อย
อร่อยค่ะ
แล้วขนมปังหายไปไหนอ่ะ
ขนมปังขนม
เอาไหม ร้อนปะ
ไม่ร้อน มัน อ๋อนึกว่า ร้อน อันนี้ไม่ลอง
ไม่ใช่กดตรงนี้กดตรงนี้กดตรงนี้
ว้าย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 
กดไหมลูกกดไหม
กดใหม่อีกรอบนึง มีตู้ให้กดน้ำฟรีนะคะ
แช่ไปเลยค่ะ
ฟ้านี่มันน้ำเย็นหรือเปล่า
แช่ไปเลยค่ะแช่ไปเลย แล้วเดี๋ยวพอน้ำมันเต็มใกล้ๆเต็มหนูก็หยุด ยัง โอเคหนึ่งขวดไปแล้วนะคะ
อีกสองขวด
เอาฝาอยู่ไหนลูกเมื่อกี้
เอ้ย ทุกคนค่ะ มาแล้ว ก่อนที่หนูเนี่ย จะมาถ่ายคลิปตรงนี้ใช่ไหมคะเนี่ยหนูเนี่ยได้ไปเล่นน้ำเพื่อนหนูค่ะแต่ว่าเสื้อหนูเปียกหมดเลยหนูก็เลยได้มาเปลี่ยนเสื้อค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังออกจากที่ All Camp แล้วนะคะ เราจะไปดูอีกที่หนึ่งกันค่ะ ไปเลยค่ะ
เอ้ยก่อน let's go
ทุกคนคะ
อีก 600 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
ต่อไปนะคะเราจะไปกันที่ wine camp ค่ะ
ใกล้ถึงแล้ว
โป่งป้อนข้าวก็อยู่แถวนี้
โอ
ใกล้ถึงแล้้ว ทุกคนใกล้ถึงแล้วจะได้ไปเล่นน้ำแล้วเย่
เดี๋ยวทุกคนแบบอย่างนี้ก่อนนะลูกเดี๋ยวที่กางเต็นท์เสร็จเราอาจจะออกมาแบบใกล้ดูว่ามีอะไรบ้างข้างนอกอะนะ
อืม
ออกมาอาจจะหาตลาดแวะ
มาตลาดหรือว่าไป กินข้าวกลางวันอะไรอย่างนี้
นี่ค่ะทุกคน
จุดหมายของคุณอยู่
Wine Camp
เย้จะไปเล่นน้ำแล้ว
ว้า
มันมีบอลลูนด้วย
ว
อืม
หนูขอไปเล่นบอลลูนด้วย
อันนี้มันจะเป็นร้านกาแฟนะคะ
เดี๋ยว ใจเย็น เดี๋ยวไปดูสถานที่ก่อน
ขอไปเล่นบอลลูนด้วย
ว้าว
ขอไปเล่นบอลลูนมีชิงช้าอะไรด้วยแบบ
ติดภูเขาเลยค่ะ
โอ้บอลลูนน่าจะ
ลำธารอยู่ไหน
นี่ลำธารอยู่ขวามือนี่ไง พอมีว่างว่างอยู่
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะคะ
ที่นี่ติดภูเขามากเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ลำธารเหมือนจะอยู่แถวนี้ ใช่หรือเปล่า ใช่ ว้าว โอ้ลำธารแถมติดภูเขาอีกค่ะ เย็นแน่เลย นั่งเลยค่ะ
ไม่นั่งชิงช้าดีกว่ากลัวต้นไม้
กลัวต้นไม้หัก
นี่เล่นแบบ
ไปเลย
ใช่
<laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นใกล้ๆทางเข้านะคะ ก็จะมีแบบเป็นแบบสนามเด็กเล่นนะคะ นี่นะคะ ฝนมาอีกแล้วค่ะทุกคน
แรงมาก
โอ้ my god
ตอนนี้ลมแรงมากเลยค่ะทุกคน นะคะเราก็ดูฝนดูฝน ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาหลบในเต็นท์กันแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้ฝนสาดนะคะ นอกเต็นท์
ใช่ก็เลยอยู่ข้างใน อ๋อตอนแรกนึกว่ายังไม่ได้ปิดซิปแต่ปิดซิปแล้วค่ะ
ทุกคนคะ แล้วก็ที่นี่นะคะ มีเป็นแบบว่ากระโจมติดแอร์นะคะ ราคาประมาณ 2,500 แล้วก็มีแบบ 2,900 ด้วยนะคะ สามารถมาเช่าได้ค่ะ ที่นี่มีเป็น เตาถ่านให้เช่านะคะ เป็นชุดละ 100 บาทค่ะ
แต่ชุดนี้เปียกก็พรุ่งนี้ก็
กินอะไรคะเมื่อวาน
กินปูอัดกินปูอัดสามอ่ะเดี๋ยวก่อนอ๋อ
ว้ายไม่
มาที่มาวันนี้ดิ ทุกคนค่ะคือเราจะมาหวานแบบนี้กันนะคะแต่ว่าเนื้อมันจะเข้าไปอย่างเดียวค่ะ
หวานไหมแล้วค่ะ
ว้าว
ไม่เลยค่ะไฟแรงเกิน
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน ทุกคนคะเมื่อคืนที่นี่อากาศเย็นมากเลยค่ะ แล้วก็แบบว่าบรรยากาศดีนะคะ แล้วก็นอนสบายมาก นี่นะคะวัตถุดิบที่เราเหลือจากเมื่อวานนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นข้าวผัดค่ะ แล้วก็ยังมีไส้กรอกกับขนมปังเหลืออยู่เมื่อวานนะคะ มามิก็จะกินฮอทดอกอีกค่ะ ทุกคนคะหลังจากที่มามิกินข้าวเสร็จนะคะมามิก็ไปเล่นน้ำอีกรอบนึงก็ตอนนี้นะคะ เล่นน้ำเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วมามิก็กำลังเดินทางกลับแล้วค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ไปที่ All Camp แล้วก็ Wine Camp นะคะ จบแล้วค่ะ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์นะคะ บ๊ายบายค่ะ มัวค่ะ
บ๊ายบาย